พัดลมเพดานรูปทรงคลาสสิกเรียบง่าย ที่เราพบเห็นได้บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่ราชการหรือศาสนสถาน เพราะนอกจากจะราคาย่อมเยาแล้วยังใช้งานได้คุ้มค่าทนทานเนื่องจากเป็นแบรนด์ยอดนิยมที่มีมาตรฐานการผลิตระดับโลกอย่างมิตซูบิชิสำหรับรุ่นนี้โดดเด่นที่ได้ทำการแยกสวิตช์เปิดปิดเป็นแบบติดผนังทำให้ใช้งานสะดวกและดูทันสมัยทั้งยังปรับแรงลมได้ถึง3ระดับและที่ถูกอกถูกใจผู้ใช้งานก็คือใบพัดเหล็กใบใหญ่แข็งแรงที่เคลือบกันสนิมทำให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ Hatari เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่ต้องติดอันดับของเราเลยค่ะ เพราะคุณภาพของพัดลมยี่ห้อนี้ได้รับการการันตีด้วยการรับรองมาตรฐานระดับโลก ISO 9001 ทำให้คุณมั่นใจได้ในทุกครั้งที่เปิดใช้งาน อีกทั้งรุ่นนี้ยังออกแบบระบบการทำงานอย่างทรงประสิทธิภาพ โดยเลือกใช้มอเตอร์ที่มีระบบหล่อลื่นบอลแบริ่งช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นพร้อมทั้งตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณด้วยฟังก์ชันปรับรัศมีการส่ายตั้งแต่ 15 30 และ 50 องศาให้แรงลมกระจายไปยังจุดต่างๆได้ตรงใจคุณยิ่งขึ้นค่ะ เอาใจคนรักการแต่งบ้านที่ชอบสไตล์มินิมอลแบบเรียบง่าย กับพัดลมเพดานที่มาพร้อมกับโคมไฟมาตรฐานจากแบรนด์ Lamptan หนึ่งในผู้ผลิตหลอดไฟยอดนิยมโดยความโดดเด่นของพัดลมเพดานรุ่นนี้ นอกจากจะโดนใจสายมินิมอลแล้วยังมีใบพัดขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลาง 86 นิ้วที่ทำจากไม้จริงสีอ่อนตัดกับตัวเครื่องสีขาวสามารถนำไปติดตั้งได้กับบ้านแทบทุกสไตล์ นอกจากนี้ยังมีแรงลมที่ทรงพลังแถมยังมั่นใจได้กับมอเตอร์ที่เลือกใช้วัสดุคุณภาพดี ให้คุณใช้งานได้อย่างปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ พัดลมโคจรรุ่นนี้มาพร้อมใบพัดสีใส ช่วยมอบความรู้สึกสบายตา อีกทั้งยังผลิตด้วยพลาสติก PP และพลาสติก ABS ที่มีความแข็งแรงทนทานให้สีสันเงางาม และที่สำคัญยังตอบโจทย์ด้านความปลอดภัยในการใช้งานสุดๆ เพราะออกแบบตะแกรงครอบใบพัดให้มีความถี่จำนวนถึง 140 ซี่นิ้วมือจึงไม่สามารถลอดผ่านเข้าไปได้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ไม่เพียงเท่านั้น ยังติดตั้งระบบ Thermal Fuse ที่จะทำการตัดไฟทันทีเมื่อมอเตอร์มีความร้อนสูงผิดปกติด้วยค่ะ อีกหนึ่งพัดลมเพดานที่ทำหน้าที่คลายความร้อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะสามารถปรับแรงลมได้มากถึง 4 ระดับไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นไอเทมแต่งบ้านสไตล์วินเทจที่ช่วยเติมเต็มความสวยงามให้กับห้องของคุณได้อีกด้วย นอกจากนี้ใบพัดยังผลิตจากไม้อัดที่มีความคงทนสูง ไม่ยืดหดหรือแตกง่ายจะติดตั้งภายในหรือภายนอกอาคารก็ลงตัว แถมยังการันตีคุณภาพด้วยการรับประกันมอเตอร์ยาวนานถึง 10 ปีช่วยมอบความมั่นใจในการใช้งานได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ พัดลมเพดานสีดำสไตล์เรียบเท่เหมาะกับการติดตั้งทั้งในห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นรวมไปถึงภายนอกอาคารอย่างระเบียงบ้านค่ะ ใบพัดผลิตจากเหล็กสุดแข็งแรงทนทานปรับระดับการหมุนใบพัดได้มากถึง 5 ระดับกระจายแรงลมได้อย่างเต็มที่ ตั้งแต่แบบเบาๆชิลๆไปจนถึงแบบลมเย็นสะใจเลยล่ะค่ะ ดังนั้นหากใครกำลังมองหาพัดลมเพดานดีไซน์เท่ที่ตอบสนองการใช้งานได้อย่างครบถ้วน แถมยังมีราคาสบายกระเป๋า เราขอแนะนำรุ่นนี้ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณค่ะ Mitsubishi Electric เป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลายบ้านต่างไว้วางใจค่ะ โดยพัดลมโคจรรุ่นนี้เองก็ได้รับความนิยมมากเช่นกัน เพราะผลิตด้วยชิ้นส่วนที่ไม่ลุกลามไฟ แถมยังมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรหรือมอเตอร์มีอุณหภูมิสูงเกินไป พร้อมออกแบบตะแกรงให้มีความถี่เป็นพิเศษ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุอีกทางหนึ่งด้วย นอกจากนี้ยังเลือกใช้มอเตอร์แบบปิดที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งแปลกปลอมได้ ช่วยส่งแรงลมออกมาอย่างสม่ำเสมอ เย็นสบายทั่วห้องคลายทุกความกังวลไปเลยค่ะ ด้วยการออกแบบสไตล์โมเดิร์นที่สามารถนำมา mix and match กับบ้านหรือคอนโดได้อย่างลงตัว และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะเป็นพัดลมเพดานที่หากมองเผินๆหลายคนจะคิดว่าเป็นโคมไฟ เนื่องจากมีใบพัดซ่อนอยู่ด้านหลัง ซึ่งพัดลมรุ่นนี้จะเน้นการใช้แรงลมแบบธรรมชาติ สามารถปรับได้ 2 ระบบ คือระบบดูดความเย็นที่เหมาะกับการใช้งานในฤดูหนาว และระบบส่งความเย็นที่เหมาะกับการใช้งานในฤดูร้อน นอกจากนี้วัสดุยังมีความทนทานสูงและสามารถสั่งการผ่านรีโมท เพิ่มความสะดวกในการใช้งานเยอะเลยค่ะ พัดลมเพดานสีขาวสะอาดตารุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์สุดเรียบง่าย ติดตั้งได้ในทุกสถานที่ใบพัดเป็นใบพัดเหล็กเคลือบพิเศษ แข็งแรง ทนทานและกระจายลมออกไปอย่างเป็นวงกว้าง แถมยังปรับแรงลมได้ถึง 3 ระดับช่วยมอบความเย็นสบายให้กับทุกคนได้อย่างทั่วถึง ที่สำคัญยังผลิตจากวัสดุคุณภาพดีที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ดังนั้นรุ่นนี้จึงถือเป็นพัดลมเพดานอีกรุ่นที่มีคุณภาพ มอบความปลอดภัยในการใช้งานในราคาที่คุ้มค่ามากทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาพัดลมสำหรับห้องนั่งเล่นหรือห้องทานอาหารที่มีขนาดเล็กถึงปานกลาง เราขอแนะนำพัดลมโคจรรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะใบพัดมีขนาดกว้าง 18 นิ้ว ซึ่งมีความกระทัดรัดแต่ให้แรงลมเย็นสบายจากการใช้มอเตอร์ประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้ยังสามารถกระจายแรงลมได้อย่างทั่วถึง พร้อมควบคุมการทำงานได้ง่ายๆด้วยสวิตช์ติดผนังที่ไม่ใช่แค่เพียงปรับแรงลมได้ 3 ระดับเท่านั้น แต่ยังปรับรัศมีการส่ายไปที่ 30 องศาหรือ 60 องศาได้ด้วยเช่นกัน บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนในห้องอย่างลงตัวแน่นอนค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด